สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมครับมื้อนี้แอดพาพี่น้องคุณผู้ชม มาที่วัดป่าหนองหญ้าไซครับ สิพาพี่น้องคุณผู้ชมไปขอโชคขอลาภ ไปขอตัวเลขครับขอตัวเลขกับศาลปู่ชีปะขาวจินดามณี แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนครับเจ้าแม่ตะเคียนภายในวัดป่าหนองหญ้าไซนี่ครับสิมี ศาลปู่ชีปะขาวแล้วก็ ไม้ตะเคียนเนาะครับผมก็ได้ข่าวว่ามีพี่น้องหลั่งไหลมาขอโชคขอลาภ แล้วก็ได้รับโชคลาภ ถูกหวยอยู่เรื่อยๆเนาะครับก็อยู่ที่ดวงของไผของมันคือว่านั่นละ มื้อนี้ก็เลย สิพาพี่น้องคุณผู้ชมเข้าไปในวัดเขาวัดครับ ก็สิมีธงประดับอยู่ข้างทางซ้ายขวาเนาะพี่น้องคุณผู้ชม ถนนหนทางเขาวัดก็เป็นทาง แดงเนาะครับทางลูกรัง นี่ครับธงไฮ่ธงนาป่าเขา แต่ว่ามีไฟฟ้าครับนี่เสาไฟฟ้าก็ เรียงรายอยู่ตลอด ระยะทางนะครับเอาให้เมืองบรรยากาศนะครับ เพื่อว่าพี่น้องคุณผู้ชมได้เมืองคลิปจากทาง ช่อง ของเฮาแล้ว พี่น้องแฟนนัวได้เมืองคลิปแล้วอยากสิมาเนาะครับอยากสิตามห้อยช่องของเฮาก็ สิได้นึกภาพบรรยากาศออกครับ ครับกับภาพพี่น้องคุณผู้ชมเข้ามาฮอดภายในบริเวณวัดเนาะครับ ตรงศาลปู่ชีปะขาวจินดามณีครับพี่น้องคุณผู้ชม มื้อนี้แอดมินก็ มากราบไหว้เนาะครับได้นำธูปเทียนดอกไม้ มากราบไหว้ ขอพรเพิ่นเนาะครับแล้วก็ ขอเรื่องโชคเรื่องลาภขอตัวเลขล่ะครับ แนวทาง ที่ใช้ ในการเสี่ยงการขอก็คือธูปเสี่ยงทายเด้อครับเป็นธูปเสี่ยงทายธูปใบหวย พี่น้องคุณผู้ชมกะมึงเอาก็แล้วกันครับ ตัวเลขเนาะครับจากธูปใบหวย ถ้าหากว่ามึงแล้วท่านมักตัวเลข ที่มันออกมา ที่เฮาเห็นอยู่ในธูปเสี่ยงทายกะ ตามได้เนาะครับเป็นแนวทาง คันบ่มักกะผ่านไปก็ได้ครับพี่น้องคุณผู้ชมกะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่องของเฮาจัดทำคลิปขึ้น หรือว่าหาหมองหันหมองนี่ก็พอได้เป็นแนวทาง สำหรับพี่น้องผู้ที่มัก เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ ธูปเสี่ยงทายครับ จุดออกมาแล้วครับ ตรงบริเวณศาลปู่ชีปะขาว ศาลปู่ชีปะขาวจินดามณีครับ หมายเลขที่ออกครับ เจ็ดสองตอนนี้เห็นเจ็ดกับสองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคุณผู้ชมก็ ลุ้นตัวเลขติดตามไปเรื่อยๆเนาะครับ เลขธูปส่วนหลายก็สิสามตัวครับ บางเทื่อจุดออกมาอาจสิสองตัวก็มีเนาะครับ ตอนนี้เราเห็นเจ็ดกับสองแล้วครับพี่น้องคุณผู้ชม อันนี้คือเลขธูปเสี่ยงทายเนาะครับธูปใบหวย ที่แอดนัวจุดอยู่ตรงบริเวณศาลปู่ชีปะขาวจินดามณี วัดป่าหนองหญ้าไซ มื้อนี้หม้องขอโชคภายในวัดมีอยู่นำกันสองจุด หลังจากที่ได้โชคจากปู่ชีปะขาวแล้ว แอดนัวก็สิพาพี่น้องคุณผู้ชมไปขอตัวเลขเนาะครับขอโชคขอลาภ กับเจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับอ่าอยู่ห่างกันไปอีกบ่ไกลมาไหนอยู่ภายในบริเวณวัดนี่ล่ะ เจ็ดสองตัวที่สามน่าสิแม่นศูนย์ครับพี่น้องคุณผู้ชมนี่ครับ เห็นหัวโผล่มาแล้ว เจ็ดสองเจ็ดสองครับ ตัวที่สามลุ้นกันครับว่าสิเป็นศูนย์หรือสิเป็นเก้าเนาะถ้าว่ามึงลักษณะแล้วก็คือศูนย์นะครับพี่น้องคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราก็สิได้เห็นกันแล้วนะครับ เจ็ดสองศูนย์ครับเจ็ดสองศูนย์นะครับเลขปู่ชีปะขาว ครับกสิพาพี่น้องคุณผู้ชมไปขอโชคต่อนะครับวันนี้เนาะ กับ เจ้าแม่ตะเคียนเนาะครับไม้ตะเคียนเนาะครับ ก็สิไปจุดธูปกราบไหว้ ขอโชคขอลาภนำเพิ่น แนวทางก็คือเอาธูปเสี่ยงทายมาจุดขออีกคือเก่าล่ะครับกับรูปแป้งเนาะ พี่น้องคุณผู้ชมก็ ลองเบิ่งเอาเด้อครับตัวเลข ที่รูปแป้งออกมาเห็นเป็นตัวใด ต่างคนอาจสิต่างเห็น ตาไผตามันเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ดวงเนาะครับ แล้วก็ตัวเลขธูปเสี่ยงทายที่ผมจุดไว้ เดี๋ยวผมก็สิมาบอกพี่น้องคุณผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะครับ รอให้ธูปมันไหม้หมดเนาะ ตัวเลขอยู่อั่น แม่ตะเคียนไม้ตะเคียนที่ลูบแป้งทาแป้งก็ให้พี่น้อง เพ่งพี่น้องเล็งแล้วก็มึงเป็นตัวเลขเนาะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แอดมินแอดนัวนี่ก็ทำ คลิปหรือว่าหาแนวทาง หาวิธีพอให้พี่น้องมีแนวทางสำหรับการ เสี่ยงโชคเนาะครับ ครับผมก็สิพาพี่น้องคุณผู้ชมไปลูบไม้ตะเคียนเนาะครับ ตัวเลขนี่ก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมเบิ่งเอาเด้อตาไผตามันเนาะ ว่าเห็นเป็นตัวใดก็ จับใส่กันเอาครับพี่น้อง หน้าที่ของแอดนัวมื้อนี้ก็คือ มาลูบแป้งมาหาแนวทางให้พี่น้องคุณผู้ชมเนาะ ถ้าภาพมันเคลื่อนไหวไปไวพี่น้องผู้เบิ่งบ่ทันก็ กดหยุดไว้ซะก่อนนะครับกดหยุดเอาเนาะ เพราะว่าผมสิบ่ขึ้นภาพนิ่ง ภาพก็สิเป็นภาพวิดีโออาจสิเคลื่อนไหวช้าเร็วแหน่อาจสิสั่นแหน่ ก็ต้องขออภัย ผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็กดหยุดคลิปเอาครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าการเห็นเป็นเลขตัวใดก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้เนาะเพื่อพี่น้องผู้เพิ่น ตีบ่ออกหรือว่าบอก บ่ได้เนาะครับก็ได้เป็นแนวทางได้มีแนวทางนำกัน แล้วก็มามื้อนี้ ครับผมก็ได้จุดธูปเสี่ยงทาย ธูปใบหวยไว้ เดี๋ยวเราจึงไปเบิ่งตัวเลขเสี่ยงทายจากธูปเนาะครับว่า เลขธูปเสี่ยงทายเจ้าแม่ตะเคียนนี่สิเป็นเลขตัวใดเนาะครับ ก็ไปรอเบิ่ง จากธูปอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับพี่น้องคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมเบิ่ง ตัวเลขอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนซะก่อนนะครับอยู่ที่ ตะเคียนซะก่อนนะครับ ต้องเพ่งเล็งคักๆแล้วเนาะครับจึงสิเห็นเนาะ คือในวัดเพิ่นตอนนี้ครับวัด ป่าหนองหญ้าไซนี่ เพิ่นกำลัง สร้างศาลาตอนนี้ก็กำลัง ทาสีกำลังสิเฮ็ดฝ้าตกแต่งภายในล่ะ ถ้าหากว่าพี่น้องคุณผู้ชมผู้ใด มี จิตใจใสศรัทธาเนาะครับมีแรงศรัทธาอยากสิอนุโมทนาบุญ ร่วมสร้างร่วมก่อ อยากสิร่วม ทาสีหรือว่าสิ
ถือนี่ไว้ในรถให้แหน่
ทำฝ้า ศาลานำเพิ่นเนาะครับกะอนุมาขออภัยครับกะอนุโมทนาบุญ กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นได้เนาะ ผมสิเอาเบอร์โทรเจ้าอาวาสไว้ใต้คลิปพี่น้องคุณผู้ชมก็ คลิกมึงใต้คลิปนะครับเดี๋ยวสิวางเบอร์โทรศัพท์ พระอาจารย์พระอาจารย์โยเนาะครับเจ้าอาวาสวัดไว้ใต้คลิป เพื่อว่าอยากร่วม สร้างร่วมทำบุญนำเพิ่นครับพี่น้องคุณผู้ชม เดี๋ยวผมสิ ให้พี่น้องคุณผู้ชมได้เบิ่งตัวเลขธูปเสี่ยงทายแล้วก็ ศาลาเนาะครับศาลาที่เพิ่นกำลังทาสีกำลังสิ ทำฝ้าตกแต่งภายในเดี๋ยวสิขึ้นภาพให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้เฮาลุ้นตัวเลข เจ้าแม่ตะเคียนซะก่อนเนาะ เห็นเป็นตัวใดครับพี่น้อง เห็นเป็นตัวใดครับ แอดมินนี่เห็นเป็น มองนี่นี่เห็นเป็นเลข ถ้ามันหลายตัวเนาะ เห็นสามครับเห็นสาม เห็นสามกับห้า ครับ พี่น้องก็ลองเพ่งเล็ง ลองเมืองใส่กันครับว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะหมานไผหมานมันนี่ล่ะครับงานนี่เนาะ ดวงไผดวงมันล่ะครับ ต่างคนอาจสิต่างเห็นเนาะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภ หรือว่า อยากสิร่วมสร้างร่วมทาสีศาลา ทำฝ้าศาลาเนาะครับฝ้าเพดานศาลากะ เบอร์โทรศัพท์พระอาจารย์โยเจ้าอาวาสวัดป่าหนองหญ้าไซ แอดสิวางไว้ใต้คลิปเนาะครับพี่น้องคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นตัวเลขธูปกันครับ ตัวเลขธูปเสี่ยงทายครับ ที่จุดโย มองนี่แหละครับมองตรง เจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละครับตอนนี้เลขธูปก็คือสองครับสองหก สองหกนะครับสองหก ตัวที่สามเนี่ย เดี๋ยวตัวที่สาม รอลุ้นอีกทีหนึ่งครับ ใหม่ลงมาเนี่ยเราเห็นสองกับหกแล้วเนาะ เดี๋ยวตัวที่สามสิสรุปให้มึงอีกทีหนึ่งนะครับสิขึ้นภาพให้มึงอีกทีหนึ่ง พี่น้อง เบิ่งภาพ บรรยากาศ มองนี่ซะก่อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปล่อรุ่นตัวเลขธูปสามตัวครับ ว่าสองหกแล้วตัวที่สามสิเป็นเลขตัวใดนะครับพี่น้องคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ช่องทางของเฮา อ่าช่องของเฮาก็จะทำคลิปคลิปเกินพอได้เป็นแนวทางเนาะเพื่อเป็นแนวทาง เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าหวยว่าเลขมันสิออกตัวใดนะครับ นี่ครับเลขธูปครับสามตัว จุดออกมาใหม่เมื่อแล้วก็คือสองหกแปดนะครับเลขธูปเจ้าแม่ตะเคียนเนาะครับพี่น้องคุณผู้ชม ครับเฮาก็ได้ตัวเลข จากธูปเสี่ยงทายเนาะครับพี่น้องคุณผู้ชม ธูปเสี่ยงทายอยู่ที่ศาลปู่ชีปะขาว ก็ได้เจ็ดสองศูนย์ครับ ธูปเสี่ยงทายอยู่ที่ เจ้าแม่ตะเคียนได้สองหกแปดเนาะครับ ส่วนตัวเลขรูปแป้ง ไม้ตะเคียนไข่พี่น้องคุณผู้ชมเมืองเอาแล้วก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ที่ผมขึ้นภาพให้ก็คือศาลาหลังใหม่นะครับที่ทางวัดกำลัง สร้างเนาะครับตอนนี้ก็ ต้องทาสีแล้วก็กำลังสิเฮ็ดฝ้าตกแต่งภายในพี่น้องคุณผู้ชมผู้ใดมี แรงศรัทธาเนาะครับอยากสิทำบุญ ร่วมสร้างร่วมก่อนำเพิ่นก็ เบอร์โทรศัพท์ พระอาจารย์โยนะครับเจ้าอาวาสผมสิวางไว้ใต้คลิป พี่น้องคุณผู้ชมคลิกเบิ่ง รายละเอียดตรงใต้คลิปก็แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ ให้พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านโชคโชคมันมันร่ำร่ำรวยๆนะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ